สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการลง raid ตำหนักราชินีครับ เป็น raid สี่แบบเดี่ยวนะครับ บอสตัวนี้เป็นบอสราชินีลิซาร์เดรียหรือผมขอเรียกมันว่าบอสพิษแล้วกันครับ ใน raid นี้ขั้นนี้นะครับ ขั้นที่สิบหลายคนอาจจะผ่านไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมอะนำมาลงให้ครับ เพราะว่าผมทำคลิปบอสไว้หลายตัวครับ แล้วตัวนี้ผมลงช้ามากเลยครับ ผมคิดว่าอาจจะมีคนที่ยังไม่ผ่านครับ เพราะว่าผมจะแนะนำเพื่อให้ทุกคนอ่ะผ่าน raid ขั้นนี้ เพื่อในการเตรียมตัวไปใน patch ขั้นต่อไปอาจจะมีขั้นที่สิบห้าโผล่มานะครับ เราก็แนะนำคนที่ยังไม่ผ่าน เพื่อที่จะเราจะได้ไปพร้อมกันครับ แล้วก็เก็บทรัพยากรของในส่วนของขั้นนี้ด้วยนะครับ แล้วใครที่แบบไม่รู้จะแนะนำคนอื่นยังไง หรือคนที่มาถามยังไงก็สามารถส่งคลิปผมไปแนะนำได้นะครับ ผมอาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยนะครับ อาจจะช้ามากเลยครับ แต่ว่าก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าทุกคนสามารถหามาใช้ได้นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวไปดูทีมมันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในทีมแล้วนะครับ ตัวละครที่ใช้ที่ผมลงไปก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะมีคาริน ราเชล เซอิน แล้วก็เอียนนะครับ เอียนนี่ต้องมีนะครับ เพราะว่าเป็นตัวกันสถานะ ส่วนราเชลอะในเมื่อเรามาถึงขั้นที่สิบแล้วผมว่าหลายคนน่าจะมีราเชลแล้วครับ ใช้ราเชลเลยนะครับผม ส่วนคารินผมนำมา heal ครับ เซอินก็เป็นตัว damage อีกตัวครับ ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมไม่รู้จะใช้ตัวอะไร แล้วก็ไม่มีตัวที่แบบว่าทำ damage ได้ดีเลยครับ ตอนนั้นคิดก็ไม่มีหรือว่าตัวอื่นก็ไม่มีเลยครับ ผมเลยใช้เซอินฟ้าครับ แล้วก็เซอินฟ้าสามารถนำไปลง raid บอสน้ำแข็งได้ครับ ก็เลยนำมาลงตรงนี้ด้วยครับ เพราะมันตัว damage เหมือนกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ mastery ของผมนะครับ จะอยู่ที่เลเวลน่าจะเจ็ดสิบห้านะครับ ผมก็ไม่ชัวร์กันเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีนะครับ แต่ผมแนะนำอ่ะ ยังไงผมว่าก็ต้อง เก้าสิบ บวกๆเลยนะครับ แต่ใครที่แบบว่าไม่มีงบหรือไม่มีบี้อัพก็สามารถลงได้เหมือนกันครับ ก็อาจจะอาศัยดวงนิดหน่อยเหมือนผมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ลงครั้งเดียวผ่านนะอาจจะลง สองสาม รอบนะครับ เพราะว่าบางทีเราติดสถานะทำให้เล่นยากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าลงแล้วมันแบบว่าโอกาสติดน้อยหรือไม่ติดเลยก็ดีเหมือนกันครับ เราอาจจะผ่านได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลหรือว่า stat ข้างในของตัวละครที่ผมใช้ก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าใครที่ใช้ตัวละครเหมือนผมหรือว่าใช้แผนเดียวกับผมสามารถดูเป็นแนวทางได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่แบบว่าใช้ตัวเหมือนผมอาจจะไปดูในการส่วนของตีบอสเลยก็ได้นะครับ ซึ่งเราก็กดข้ามไปได้เลยนะครับ แต่ว่าใครที่ใช้ตัวละครเหมือนผมหรืออยากฟังคำแนะนำจากผมก็สามารถดูในส่วนของตรงนี้ก่อนได้นะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ตอนนี้ให้ดูตอนนี้นะครับ กับตอนนั้นที่ลงไปอ่ะอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้อาจจะมีของมากกว่าตอนที่นำไปลงในคลิปเล่นนะครับ เพราะว่าผมอ่ะอัดคลิปเล่นไปก่อนแล้วค่อยมาทำคลิปอธิบายนะครับผม โอเค เมื่อเราเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวมาดูเลยครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ ก่อนอื่นเลยครับตัวฮิลนะครับ ผมใช้คารินแล้วก็เซตที่ใช้เป็นเซตลด cooldown นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นประดับแดงก็ได้นะครับ ผมแนะนำเป็นฟ้าหมดเลยก็ได้ครับ ฟ้าเซตเนี่ยครับ ช่วยลด cooldown ในการฮิลนะครับ แล้วก็ใส่เซตลด cooldown ครับ อาจจะไม่ต้องบวกเยอะเท่านี้ก็ได้ครับ อาจจะบวกนิดหน่อยก็ได้ครับ แล้วก็ stat เลือดก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมไม่ชัวร์เหมือนกันครับ แต่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ต่อไปเป็นตัวของราเชลนะครับ ราเชลอ่ะ เอาจริงๆนะครับ ผมแนะนำเป็นแบบนี้ดีกว่า อาวุธอ่ะ ไม่ต้องเรืองแสงก็ได้ครับ บวกยังไงก็ได้คือแบบ stat ราเชลอ่ะ ปรับแต่งยังไงก็ได้ครับ ให้ damage อ่ะ เลย หกพัน นะครับ เลย หกพัน คือยิ่งดีครับ หกพันห้าร้อย เลยยิ่งดีกว่าครับ แล้วก็เรื่องศักยภาพก็อย่าลืมไปอัพด้วยนะครับ ในส่วนของราเชล สามารถใช้ได้ยาวๆเลยครับ แล้วก็เลเวลที่แนะนำคือ สี่สิบ สี่สิบ คือดีแล้วครับ อาจจะ สามสิบห้า นี่อาจจะลงได้เหมือนกันครับ ก็ต้องเช็ค stat อีกทีครับ แต่ สี่สิบ ขึ้นไปนี่ดีแน่นอนครับ เซอินครับ เซอินผมแนะนำเป็นเซตเซต critical นะครับ ใส่ critical ทั้งตัวไปเลยครับ ดีกว่าแน่นอนครับ อันนี้ผมไปสลับมาก็ลืมเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสลับให้ดูนิดนึงก็ได้ครับ ก็ใส่เซตประมาณนี้ครับ อันนี้ประดับผมเอาไปใส่ลงล่าสมบัติมาครับ อาจจะไม่ใช่ตัวนี้แต่เป็นเซตคีเซตคีครับ เออเซตตัวนี้ครับ ที่ต้องใส่ แล้วก็อาวุธครับ ผมแนะนำให้บวก ยี่สิบ เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสีฟ้าครับ อาจจะ damage ได้ไม่จี๊ดจ๊าดเท่าสอินแดงนะครับ แต่ก็สามารถนำมาใช้ได้ครับ เพราะว่าสมมติถ้าเราปั้นตัวนี้ได้นะครับ แล้วเราไม่มีสอินแดงเงี้ย เราก็ใช้ตัวนี้ไปลงด่านบอสน้ำแข็งได้นะครับ stat อาจจะประมาณนี้ครับ หกพัน ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวฟ้าก็อาจจะไม่ต้องหวังกับมันเยอะก็ แต่ก็ควรจะมี damage ติดตัวไว้บ้างนะครับ stat ประมาณนี้เลยครับ ส่วนตัวเอียนนะครับ ตัวเอียนนี้ใส่เป็นเซตแบบนี้เลยก็ได้ครับ แต่เนี่ยประดับอะประมาณนี้แล้วก็ได้ครับ หรือจะใส่อย่างอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ส่วนในเรื่องของเซตหลักอะครับ ควรใส่เป็นเพิ่ม level skill หมดเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะติดสถานะได้นะครับ อย่างน้อยอะถ้าเราใส่เซตเซตเพิ่ม level skill อะเปอร์เซ็นต์การติดอะมันจะน้อยลงนะครับ และยิ่งถ้าเราไม่ได้อัพ mastery จนถึงขั้น เก้าสิบ เนี่ย ผมแนะนำว่าเราควรใส่ทั้งเซตเลยนะครับ เราไปดูส่วนตัวละครหมดแล้วผมใช้สัตว์เลี้ยงเป็นไอรีนนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้จะเอาตัวอะไรลงนะครับ รูปแบบแผนผมแนะนำเป็น รูปแบบ รูปแบบโจมตีเลยนะครับ เพราะว่าเรามีประเภทโจมตีสองตัวครับ เราคุ้มนะครับแผนนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของการเล่นหรือการลง raid ต่อสู้กับบอสครับ มันจะมีคลิป แยกออกมาให้ครับ ก็คือแบบว่าผมอัดไปแล้วครับ แล้วก็เอามารวมทำไว้ในนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมอาจจะอธิบายในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน dungeon แล้วนะครับ เอ่อ ขอเรียกว่า raid แล้วกัน เดี๋ยวจะสับสนกันนะครับ อันดับแรกครับ เราต้องไม่ไปที่บ่อพิษเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เราเคยลงชั้นอื่นๆเลยครับ เออบอกก่อนว่าแผนที่ผมใช้ตอนนี้เนี่ย ในการเข้าปาร์ตี้ raid raid สี่แบบกลุ่มเนี่ย เขาก็จะใช้ เอ่อ formation ประมาณนี้เลยครับ ก็จะใช้ ราเชลหนึ่งตัวเอาไว้ขัด ulti บอสหรือเรียกว่าพิชิตบอสนะครับ แล้วก็ตัว damage อีกตัวหนึ่งซึ่งเขาอาจจะใช้เป็น เอ่อตัวปืนนะครับซีนแดง และเดเวต เดโลน อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมไม่มีครับผมเลยใช้เป็นเซอินนะครับ แล้วก็ตัว heal กับตัวกันสถานะครับ มีเหมือนกันทุกปาร์ตี้ที่เห็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ผมก็เลยจะใช้ formation นี้หรือเซตนี้ในการลงเลยนะครับ แต่จะมีข้อเสียตรงที่เซอินนะครับ มันบังคับค่อนข้างยากนะครับ มันจะตีมั่วซั่วหน่อย แล้วก็ชอบไปเข้าหลังบอส ในตอนที่แบบบอสไปตรงเสาอะครับ ให้เราพิชิตบอสนะครับ แล้วคราวนี้มันชอบกระโดดไปข้างหลังครับ เหมือนเดินโลนเลยครับ เราก็ต้องคอยบังคับมันนิดนึงนะครับ คือตอนผมลงเนี่ยมันค่อนข้างจะผ่านแบบเฉียดฉิวนะครับ เพราะว่า damage มันมินเมครับตอนนั้นครับ พลังผมอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ ซึ่ง damage ตอนนั้นนี่ราเชลผมน่าจะ หกพัน นะครับ หรือ ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยครับ ส่วนซีนก็ สี่พันห้าร้อย หรือ ห้าพัน นี่ครับ แต่มันมี critical ครับ สามารถทดแทน damage ตรงนั้นได้อยู่นะครับ แล้วก็ผมเหมือนจะแบบไม่ค่อยได้ลงดันนานนะครับ เพราะว่าผมพักแล้วค่อยลงทีเดียวครับ ไม่ได้ลงแบบว่า เอ่อหนึ่งไปสองไปสามไปสี่ไปห้าไปหกไปจนถึงสิบนะครับ ก็จะมีพักบ้างก็จะไม่ชินการเคลื่อนไหวของบอสนิดหน่อยนะครับ แต่การเล่นก็จะเป็นทรงนี้ครับ แนวนี้เลยครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวที่ผมใช้ลงนะครับ เอ่อหลายบอสที่ผมทำคลิปนะครับ ส่วนใหญ่เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าจะหาได้นะครับ แล้วก็ผมไม่อยากทำคลิปที่ว่าเป็นตัวที่ต้องเปิดกาชาได้ส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับ มันจะค่อนข้างมีการจำกัดหรืออะไรสักอย่างนะครับ ในการนำมาใช้ครับ แต่ผมจะขออธิบายท้ายคลิปนะครับเหตุผลที่ผมทำคลิปหรือทำ YouTube ขึ้นมานะครับ ในส่วนของตรงนี้ผมอธิบายในการลงดันก่อนแล้วกันนะครับ คือเรทนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะโอกาสติดพิษเยอะนะครับ ถ้าเราแช่พิษนานๆครับ ซึ่งตัวคารินครับ มีผลดีอย่างมากนะครับ ในการชุบชีวิตตัวที่ตายจากการติดพิษนะครับ มันผมว่าการติดพิษนี่มันหลบยากอยู่นะ เพราะว่าเนี่ยอย่างไซอินของผมเนี่ย อยู่ดีกระโดดไปในบ่อพิษเฉยเลยครับ ผมก็ต้องเนี่ยชุบชีวิตขึ้นมานะครับ เพื่อในทำการเล่นต่อเพื่อจะได้ไม่ต้องกดเริ่มใหม่นะครับ แล้วก็หลักๆของบอสตัวนี้นะครับ ก็คือว่า skill ที่มันแบบว่าง้างนานๆนะครับ หรือว่าโหลด โหลดเป็นชาร์จนะครับ เราควรหลบเลยนะครับ มันแรงครับบอสตัวนี้ แล้วก็ยิ่งคนไม่มีของคล้ายๆผมเนี่ย อาจจะต้องหลบบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเรารับรู้ skill ไม่ไหวครับ เรามีการ heal ที่จำกัดนะครับ ต่อให้เราใส่เซตลด cooldown มา มันก็ heal ไม่ทันเหมือนกันนะครับ ผมพูดตามตรงเลยนะครับ แล้วก็เผื่อเราไม่รู้ว่าเออเราลงไหวหรือเปล่า damage เราพอไหมเวลาเราลงดันอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบ ไม่ได้เช็คเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ดูเนี่ยครับ หลอดเลือดกับบอสกับหลอดความคลั่งของบอสครับ ขวาบนนะครับ หลอดสีแดงครับ ว่ามันสัมพันธ์กันไหมแบบว่าไม่มีอันไหนลด ไม่ใช่สิ ต้องดูว่าเลือดบอสอ่ะไม่ได้ลดช้ากว่าหลอดสีแดงนะครับ เราก็ต้องกะเอาครับ อันนี้คือผมคิดว่าผมลงได้ผมเลยเอามาลงครับ damage ของผม แล้วก็ใครที่แบบว่าคิดว่าตัวเองลงไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรครับ เราค่อยมาลงก็ได้ครับ ขั้นที่สิบมันอาจจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้นครับ สำคัญคือขั้นที่เก้ามากกว่านะครับผม หลังจากนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวผมในท้ายคลิปนะครับ ถ้าใครที่ต้องการรับฟังก็สามารถดูต่อได้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็มาอยู่ในส่วนของการอธิบายเกี่ยวกับตัวผมที่ทำคลิปแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมทำขึ้นมาก็เพื่อว่า จะแนะนำนะครับคนให้ผ่านในขั้นที่หกถึงขั้นที่เก้านะครับ ซึ่งตอนแรกอ่ะผมทำคลิปขั้นที่หกไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ผมจะทำคลิปขั้นที่เก้านะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยผมอ่ะทำคลิปเลทมากเลยครับ ผมเลยคิดว่าแล้วผมทำคลิปขั้นที่เก้านะครับ ผมคิดว่าน่าจะผ่านกันไปหมดแล้ว ผมเลยทำขั้นที่สิบนะครับผม โอเคครับ จุดประสงค์แรกที่ผมจะทำนะครับ ก็คือนี่ครับ หลักๆนะครับ จุดของจุดประสงค์ก็คือจะให้ทุกคนอ่ะสามารถลงขั้นที่สามและขั้นที่สี่ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นขั้นที่ drop ของแดงนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีแล้วเล่นสนุกไปกับมันนะครับ แล้วก็ใครที่ยังลงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆค่อยๆเล่นไปก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องรีบครับ เพราะว่า กว่ามันจะอัพคอนเทนต์ขั้นต่อไปก็อีกสักพักครับ แล้วก็ส่วนในตัวของตัวผมด้วยนะครับ ก็คือ วิดีโอถัดไปเนี่ย อาจจะทำช้าหรืออาจจะ ยังไม่ได้ทำนะ เพราะว่าผมอาจจะรอทำคอนเทนต์ต่อไปนั่นก็คือการลงมากกว่าขั้นที่สิบนะครับ ใน raid ของเดี่ยวนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะลืมในเรื่องของ mastery นะครับ ในส่วนนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ผมเคยบอกไว้ว่าควรอัพไปถึงขั้นที่ เก้าสิบ ครับ หรือเลเวล เก้าสิบ นั่นเองนะครับ มันมีตรงนี้ครับการสถานะ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายนะครับ ช่วยเพิ่ม stat หรือพลังตัวละครนะครับ มันช่วยในเรื่องของการลง dungeon raid หอคอย field ล่าสมบัติ หรือในเรื่องของเนื้อเรื่องนะครับ มีประโยชน์มากเลยครับ mastery ฝากตรงนี้ด้วยครับ ส่วนตัวของผมก็ยังอัพไม่ถึงเลยนะครับเลเวล เก้าสิบ ที่ผมเคยบอกไว้ เนื่องจากผมอะนำ ruby ไปเกลือนะครับ ผมก็เลยอยากจะแนะนำคนอื่นนะครับว่า โอเค อัพถึงเลเวลเก้าสิบก็โอเคนะ ตู้เนี่ยถ้าคนไม่ได้เติมหนักมากก็ยังไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ เปิดบ้างบางตู้อย่างเงี้ยครับ ก็จริงๆก็อย่างที่ผมเคยลงคลิปนะครับ มันเป็นตัวที่สามารถหาได้ง่ายนะครับ ในการลงดันนะครับ ผมก็นำมาแบ่งปันข้อมูลอธิบายเกี่ยวกับการตีบอสนะครับ อาจจะพูดไม่รอบคอบบ้าง พูดติดๆขัดๆบ้าง หรือว่า ข้อมูลอาจจะไม่ครบนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็น ส่วนหนึ่งในการประกอบการตัดสินใจในการเล่นหรือว่าในการลงเรทของ คนที่ลงและคนที่ดูนะครับ ก็ฝากในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมีเรื่องของเสียงนะครับ อาจจะไม่เท่ากันบ้าง ไมค์ติดขัด พูดติดขัด ไมค์ขัดข้อง พูดวกไปวนมา พูดซ้ำๆย้ำๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือขออภัยทุกอย่างรวมไว้นะ คลิปนี้ที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามและฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ